ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่แปดเมษายนหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาออก สอง สาม เก้า ห้า สี่ ห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับ นี่พี่น้องของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมา บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้า สี่กับห้ากับมาน้ำกันพี่น้อง นะครับ ครับจับคู่ก็ได้แค่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดออกสี่ ห้า บนพี่น้อง เอาการนาติดตามอยู่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มมามาติดตามต่ออีกนะครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับเราไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันพุธนะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สิบ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับ ชุดวินเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะครับ ชัดเจนมาเนาะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่นะครับเนาะเพิ่นเน้นที่หลักแปดกับเก้านะพี่น้องเด้อก็สิมี แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับ เก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าห้าคือบ่ให้ทั้งงวดก่อนสิว่านะพี่น้องเนาะมาให้งวดนี้ออกแล้ว <laughs> ครับที่จริงแล้วออกแล้วก็ออกได้อีกพี่น้องเนาะ ครับ อันใดก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งตัวกันนะพี่น้อง แปดแปด เก้าเก้า ซ้ำนี่พี่น้อง เก้าหาออกแล้วได้พี่น้องแต่ว่ากะเพิ่นเน้นมาเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะออกแล้วก็ออกอีกได้นะครับ อันนี้ตามอาจารย์เพิ่นให้มาจังซี่ สิมานำกันระวังไว้ได้พี่น้องเด้อแปดเก้าเก้าแปดระวังไว้อีก งวดที่ผ่านมาก็มานำกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ขับบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้านะครับชุดวิ่นเพิ่นกับแปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก หรือว่า เอฟ ซี มักศูนย์ก็จับเอาเด้อครับเด้อศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับเนาะ ครับกันคือชุดเต็มของเพิ่นนะครับ เฉพาะเพิ่นจับคู่ให้ก็มีซ้ำนี่นะครับพี่น้องแปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า ห้าออกแล้ว หรือจะออกกี่บวกพี่น้อง ก็เป็นตัวเน้นเพิ่นพร้อมนะครับเนาะ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เซียนหนองคายเอ้ย ครับพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอเตรียมมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็ขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังๆ นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม